สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่าน วันนี้นี่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครนายกเราเนี่ยนะครับ พาท่านมาดูกระบวนการที่เราถอดองค์ความรู้ในเรื่องของการเรียนรู้ในเกษตรทฤษฎีใหม่ ตัวจริงนะครับที่เราคัดเลือก เป็นผู้นำเกษตรกรตัวอย่างต้นแบบของเกษตรทฤษฎีใหม่ก็คือคุณพี่นฤมลบุญเคลิ้มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เนี่ยครับมีหลายๆคนถาม เอ๊ะพี่นฤมล ดำเนินการตรงนี้ดำเนินการอย่างไรเป็นอย่างไรจนกระทั่งได้รับรางวัล DLD Award นะครับเป็นนวัตกรรมเครื่องมือสร้างชุมชนเข้มแข็ง เป็นเครื่องมือป้องกันความล้มเหลวให้กับเกษตรกรในพื้นที่
ก่อนได้ยังไง
คือเป็นลูกชาวนา
อืม
เป็นลูกชาวนาแต่เราเห็นอาชีพทำนาแล้วล่ะมันหนัก ก็เลยเข้าเมืองนะคะ ไปเป็นสาวโรงงานค่ะ แล้วก็เรียนต่อจนจบปริญญาตรี จากมสธ เอกการจัดการค่ะ
โอ้โฮ
แล้วก็ทำงานอยู่ที่เดิมไม่ได้เปลี่ยนเพียงแต่ว่าปรับเป็นพนักงานออฟฟิศ
อืม
ตอนนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานด้านส่งเสริมการลงทุนหรือว่า BOI
โอ้โฮ
ปี 2550 50 51 มันเกิดฟองสบู่อีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ ก็บริษัทย้ายฐานการผลิตไปเวียดนาม
อืม อืม
ทีนี้ตกงานค่ะ
อา
ตกงานพี่น้องก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นกลับมาดูแลพ่อกับแม่เหอะ เพราะว่าตอนนั้นพ่อป่วย
อืม
ค่ะ พ่อป่วยก็กลับมาเมื่อปี 2552 ค่ะ
อืม
จริงๆแล้วเราทำเรื่องเกษตร
อืม
นะคะ เป็นเกษตรเขาเรียกว่าเกษตรผสมผสาน
อา
ทีนี้มันเริ่มมาจากที่พี่มนทำเรื่องของปุ๋ยหมัก
ค่ะ
ค่ะทำในเรื่องของขยะอินทรีย์
อื
ค่ะ
ม
ซึ่งพื้นที่เนี่ยเป็นของตำบลหนองแสงจะมีอาชีพเดิมคือทำนา แล้วก็
อืม
ตอนหลังมาปรับเปลี่ยน ทำสวนเพิ่มขึ้นก็เป็นในเรื่องของผสมผสาน จากการที่เราทำเรื่องของปุ๋ยหมักทำน้ำหมักชีวภาพ
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์เข้ามาให้ทำในเรื่องโครงการวิจัยในเรื่องของ การบริหารจัดการขยะนะคะ ให้มาในเรื่องของ 3R ทีนี้เนี่ยเขาส่งเสริมใน2ตำบล ซึ่งเป็นไทยพวน
อืม
ของตำบลเกาะหวายกับตำบลหนองแสงตอนนั้นเขาเรียกพวกเราว่านักวิจัยชุมชนด้านสิ่งแวดล้อม
ค่ะ โอ้
พอนั้นเราออกแบบฐานออกมาแล้วเราก็จะมีในเรื่องของ พี่มนใช้ชื่อว่าปุ๋ยขี้เกียจ
เออ
ก็คือเป็นในเรื่องของการทำปุ๋ยหมักแม่โจ้แบบไม่พลิกกลับกอง
ค่ะ
ค่ะ อีกฐานที่2ก็จะเป็นในเรื่องของจุลินทรีย์3พลัง
อื
จุลินทรีย์3 พลังนี่ก็จะเป็นจุลินทรีย์จาวปลวกหน่อกล้วย
ม
แล้วก็สังเคราะห์แสง
อืม ค่ะ
ฐานที่3เราทำในเรื่องของการเลี้ยงไก่ เราเรียนแบบธรรมชาติเลี้ยงไก่เลียนแบบธรรมชาติเรียกว่าไก่หลุม
อืม อื
ค่ะฐานที่ 4 ตอนนั้นเราไปได้องค์ความรู้มาจากเขาหินซ้อน เราทำเรื่องของเตาชีวมวลค่ะ ก็เป็นเอาใบไม้เอาแขนงไม้ไผ่หรือเศษใบไม้เล็กๆกิ่งไม้เล็กๆ เอาไปเผาถ่านได้ถ่าน ได้พลังงานแก๊สมาใช้ อีกฐานหนึ่งฐานที่ 6 ก็จะเป็นในเรื่องของเตาเผาถ่าน เพื่อที่จะเอาน้ำส้มควันไม้แล้วเรามีไม้ไผ่เราก็เลยได้ถ่านไม้ไผ่ ค่ะ ค่ะอีกตัวหนึ่งมีเลี้ยงไส้เดือน เป็นการเลี้ยงไส้เดือนจากขยะในครัวเรือนไปมีทั้งหมด 6 ฐานณตอนนั้นค่ะ ก็หลังจากที่พี่มนได้ไปอบรมในเรื่องของ
อ่า
Vero Leader หรือแล้วเราก็ได้รับเครื่องมือในเรื่องของ
อ่า
VRIO ทีนี้เนี่ยเราเอาตรงเนี้ยมาปรับใช้ในพื้นที่
ครับ
นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยในพื้นที่ชุมชนเราเป็นไทยพวน
อืม
นะคะ เป็นไทยพวนแล้วจากองค์ความรู้ที่เราได้รับมาจากหน่วยงานไม่ว่าจะเป็น ปศุสัตว์ หรือเกษตรพัฒนาที่ดินอะไรพวกนี้หรือแม้กระทั่งของมหาลัย ตรงนี้นะคะมันก็ทำให้พี่มนมาตกผลึกในเรื่องของสวนทองมนโมเดล
อืม
เป็นการเอาเครื่องมือมาแล้วมาถอดในเรื่องของการเอาความรู้ทางด้านวิชาการนะคะ มาบวกกับภูมิปัญญาของไทยพวน เกิดนวัตกรรมใหม่ที่เรียกว่าสวนทองมนโมเดลนะคะ ตรงนี้เราเอามาขับเคลื่อน จริงๆแล้วเราทำอยู่แล้วล่ะไม่ว่าในเรื่องของBCG นะคะแต่พอเราเอามาจับแยกเป็นกรุ๊ปเป็นกรุ๊ปรวมเนี่ยค่ะ
อืม
มันเกิดการขับเคลื่อน แล้วก็เป็นในเรื่องของ ecosystem ที่เรามีอยู่ในพื้นที่ แล้วเราก็เอามาปรับใช้ในชุมชนทำให้ชุมชนเกิดรายได้
อืม
มีรายได้เกิดขึ้นมานะคะ เป็นที่รวบรวมผลผลิต ชุมชนมีรายได้ เรามีรายได้
อืม
นะคะ จริงๆตรงนี้เรามีการทำ หลักการคือเราพึ่งพาตัวเองแหละ
อืม
พึ่งพาตัวเองเรามีการทำในเรื่องของน้ำหมักชีวภาพแล้วทำปุ๋ยหมักปุ๋ยหมักเราก็ได้จากไก่นะคะ
อืม อืม
ได้จากไก่แล้วก็มาทำน้ำหมัก
อืม
ทำน้ำหมักเราก็กลับไปสู่ไก่ สู่ต้นมงต้นสู่ต้นไม้เอาใบไม้มาผลิตในเพิ่มมูลค่าเรื่องผ้าหรือแม้กระทั่งผลผลิตจากชันโรงตัวนี้ค่ะเป็นในเรื่องของการใช้ประโยชน์จากศาสตร์ฐานทรัพยากรที่เรามีอยู่นะคะ
อืม อืม
โดยที่มันมีผลกระทบ ต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด แล้วก็ตัวนี้คือ Bio Economy ส่วนเนี่ยทั้งหมดที่เราทำอยู่เนี่ยค่ะมีการนำทรัพยากร ธรรมชาติที่เรามีอยู่เนี่ยนะคะ มาใช้ในห่วงโซ่อาหาร
อืม
แล้วเพิ่มประสิทธิภาพด้วยการจัดการของเสียในระบบ
อืม
หมายความว่า มีใบไม้เยอะๆเราก็ให้ทำปุ๋ยหมัก
อืม
ให้ไก่กินบ้างให้ไส้เดือนบ้าง ที่เหลือเพิ่มมูลค่าก็เป็นในเรื่องของผ้า ตัวนี้ค่ะคือเราใช้ในระบบห่วงโซ่อาหาร
อืม อืม
แล้วก็มีความสัมพันธ์กับลูกค้า
อืม
นะคะ แล้วก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย อันนี้ก็เป็นในเรื่องของ Circular Economy
อืม
ในส่วนคำว่า Green
อืม
Economy เนี่ยก็คือเราเอาทรัพยากรที่เรามีอยู่เนี่ยนะคะ แล้วก็เอามาขยายในชุมชนเกิดความร่วมมือในชุมชน
ครับ
มุ่งเน้นในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ตั้งแต่ผู้ผลิตส่งตรงถึงผู้บริโภคทำให้สังคมและก็สิ่งแวดล้อมดีขึ้น เพราะว่าเราเอาผลผลิตตรงนี้เข้ากรุงเทพส่งให้กับวังลีคลีนนะคะ ชุมชนมีรายได้นะคะ ตรงนี้เป็นการตอบโจทย์เรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วย
อันนี้ก็คือเป็นผลผลิตที่มันเกิดขึ้นวันนี้ผลผลิตนั่นหมายถึงว่ามีรายได้ชุมชนมีรายได้จากผลผลิต
ใช่ค่ะ
ที่มีอยู่มีความเกิดขึ้นในชุมชนตรงนี้
ก็คือหลังจากที่เราใช้เครื่องมือตัววีโร่แล้วก็ตกผลึกแล้วเนี่ย
อ่า อ่า ครับ
แล้วก็เราได้รับโครงการในเรื่องของการเลี้ยงไก่ไข่แบบปล่อยอิสระหรือไก่โควิด
อ่า อ่า
ทำให้ชุมชนเนี่ย มีรายได้เกิดการพึ่งพาตัวเองโควิด2ปีที่ผ่านมา
ครับ
เราอยู่ได้ทั้งที่ มนก็ไม่ต้องไปขายของที่ตลาดเกษตรกร
อืม อืม
เรามีรายได้เพิ่มขึ้นประมาณ3เท่าค่ะ
อ่า บ้าง
สิ่งหนึ่งที่พี่มนได้นะก็คือว่าณวันหนึ่งอ่ะเรามี
อ่า
keyword หนึ่งซึ่งอาจารย์ที่เราไปเรียนรู้มาเขาบอกว่าถ้าเราเมื่อไหร่
อืม
เมื่อก่อนพี่มนเป็นคนเดินออกไปหาเงิน
อืม
ก็คือไปเป็นทำงานออกไปกรุงเทพไปทำงานอันนั้นคือเราเดินออกหาเงิน
อืม อืม
ณปัจจุบันพี่มนทำได้แล้วก็คือให้เงินน่ะเดินเข้ามาหาเราโดยที่เราไม่ต้องออกไปข้างนอก
อืม
แล้วเรามีวิถีชีวิตเนี้ยได้ดูแลคุณยายได้ดูแลชุมชนได้ดูแลชาวบ้านนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ตอบ
รวมแล้วเนี่ยเห็นชัดแล้วนะครับ VRIO ในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่ นี่ก็คือการน้อมนำเอาศาสตร์พระราชามาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนด้วยกระบวนการทฤษฎีแล้วก็แนวทางในการปฏิบัติ ตรงนี้เป็นวิถีไทยพวน ซึ่งมีสตอรี่ถ้าใครอยากจะชมก็มาที่สวนทองมนนะครับ มีเฟซมีเข้าไปดูทางเพจนะครับว่าสวนทองมนนะครับอำเภอตำบลหนองแสงอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกท่านก็สามารถจะมาเยี่ยมชมได้
มีเพจ
เรามีฐานการเรียนรู้ทั้งหมด 6 ฐานนะครับ ก็เชื้อเชิญทุกท่าน วันนี้ต้องขอบคุณพี่นฤมลเป็นอย่างมากที่ให้ความกระจ่างในเรื่องของ VRIO แล้วก็ BCG บางคนบอก BCG โมเดลเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะปวดหัวอะไรไปยังไง แต่จริงๆแล้วมันอยู่ในตัวเพียงแต่ว่าเกษตรกรสามารถ
ค่ะ
ค้นคิดแล้วก็สามารถดึงเอาสิ่งสำคัญของชุมชนที่มีอยู่มาบริหารจัดการอย่างเป็นระบบนะครับ วันนี้คงต้องขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ